น้องลีโอก็ได้อัปเดตโพสต์คิวงานของวันที่ ห้า พฤษภาคมนี้นะคะ เจอกันที่ร้านอาหารอีสอีสานคาเฟ่นะคะ เป็นงานวันคล้ายวันเกิดของป้ากบ จัดที่ร้านอาหารอีสอีสานคาเฟ่ลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี เริ่มแสดงประมาณ สิบเก้า นาฬิกาเรียนเชิญแม่ๆทุกท่านไปร่วมงานกันได้นะคะ ถือว่าเป็นข่าวดี แม่เพนชี้แจงแบบนี้นะคะ วันที่ ห้า พฤษภาคม ฉลองวันเกิดป้ากบย้อนหลังครับ ที่ร้านอาหารอีสอีสานคาเฟ่ลาดหลุมแก้ว เจ้าภาพไม่รับของขวัญนะ แต่เจ้าภาพขอเป็นของขวัญให้ลูกชายลีโอแทน แม่แม่ท่านใดที่ไปนะคะ แม่เพนบอกว่าทางเจ้าภาพเขาไม่รับของขวัญ ถ้ามีของขวัญอะไรก็มอบให้น้องลีโอคนเดียวเลยนะคะ แจ้งมาเพื่อทราบ ในการ์ดก็ Happy Birthday ป้ากบสิรินาถ ขอบคุณลูกๆและผู้ใหญ่ใจดีร่วมจัดงานให้ในครั้งนี้ แม่ตุ๊กลำปาง แม่นันลำปาง แม่จินลำปาง แม่เจี๊ยบเพชรบูรณ์ แม่เป้กทม แม่รัก แม่ลินนนทบุรี แม่เอชัยนาท แม่ม่วงหาดใหญ่ แม่มัดกาญจนบุรี แม่แอลนนทบุรี แม่ครูเล็ก แม่จุลี แม่จันคลองสิบสี่ แม่แม่น่ารักมากเลยนะคะ ร่วมจัดงานฉลองวันเกิดให้ป้ากบสิรินาถ แม่เพนก็ได้โพสต์ขอบคุณ สุขสันต์วันเกิดป้ากบก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีความสุขกันเยอะๆ ไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ